เคล็ดลับในวันนี้ ดาวราหูนะคะย้ายนะคะที่จะยกย้ายนะคะในวันที่ 10 กันยายน 2563 ยกจากราศีมิถุนขึ้นไปสู่ราศีพฤษภนะคะและอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยยาวนานไปจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ถึง 14 เดือนด้วยกัน เราจะมาดูกันว่ามีผลต่อผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันเนี่ยอย่างไรหรือผู้ที่เกิดวันใดจะหมดหนี้ต้องบอกเลยพอดูแล้วมีผู้ที่เกิดทั้ง 3 วันที่มีโอกาสที่จะหมดหนี้ในช่วง 14 เดือนนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีผู้ที่เกิดวันใดกันบ้างเมื่อพูดถึงดาวราหูดาวราหูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดาวแห่งนะคะเจ้าของธาตุลมเป็นดาวนะคะที่เมื่อใดก็ตามพัดพานะคะไปกระทบกับดวงชะตาของใครถ้าดวงชะตาของคุณนั้นแข็งแรงพอดวงชะตาของคุณมีรากฐานในเรื่องของบุญบารมีดวงชะตาของคุณนั้นมีความหนักแน่นดวงชะตาของคุณนั้นไม่เคยคิดร้ายกับใครราหูนั้นก็จะเป็นลมที่อยู่รอบตัวทำให้เรานั้นนะคะสามารถที่จะมีความมั่นคงในชีวิตได้แต่ถ้าท่านใดนะคะแต้มบุญเราก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะแล้วเรายังมีความโลเลอีกเรายังมีนะคะเขาเรียกว่าการไม่รู้จักตัวเองอีกเวลาที่ราหูมาการเปลี่ยนแปลงมาก็โอนเอ็นไปโอนเอ็นมามันขึ้นอยู่กับนิสัยคุณนะคะ การดำเนินชีวิตของคุณแล้วก็พื้นฐานดวงชะตาของคุณด้วยวันนี้ผู้ที่เกิด3วันต่อไปนี้มีโอกาสนะคะที่คุณนั้นจะหมดหนี้ได้นะคะขอให้คุณนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งพอแล้วก็มีวินัยและที่สำคัญเป็นคนที่นะคะมีในเรื่องของการสะสมบุญบารมีนะคะมาดูที่ผู้ที่เกิดวันแรก นั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันอาทิตย์ถึง 5:59 น.ของเช้าวันจันทร์เขาบอกว่าราหูย้ายรอบนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย จะมีโอกาสหมดหนี้โดยเฉพาะหนี้ที่เกิดขึ้นจากครอบครัวเกิดขึ้นจากครอบครัวหมายความว่าอย่างไรเกิดขึ้นจากครอบครัวก็คือเป็นหนี้นะคะที่เกิดในครอบครัวยกตัวอย่างเช่น เราไปรับใช้หนี้นะคะแทนสามีเราภรรยาเราเป็นหนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับบ้านเราผ่อนบ้านอยู่เราผ่อนรถให้กับคนในครอบครัวอยู่หรือหนี้ที่นะคะเกิดขึ้นในครอบครัวที่ทำให้คนในครอบครัวคนในบ้านเราทุกข์จะมีโอกาสที่จะหมดหนี้นะคะในนะคะปีหน้าในช่วงตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกา แต่หนี้นั้นจะทุเลาเบาบางเนี่ยหรือเห็นโอกาสที่ชัดเจนในเดือนธันวาคมปี 63 นี้นะคะอิทธิพลของดาวราหูที่เป็นอิทธิพลรุนแรงเนี่ยมันจะพัดพาเนี่ยสิ่งนะคะที่มหัศจรรย์ในเรื่องของหนี้สินออกไป นั่นหมายความว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์สมมติเราเกิดวันอาทิตย์เราอยู่ในครอบครัว เราไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแม่เรามีหนี้ก้อนนี้เราไม่เคยรู้เลยว่าลูกเรามีหนี้ก้อนนี้มันอาจจะมีโอกาสในช่วงที่ราหูยกเนี่ยตั้งแต่10กันยายนรู้เลยตายแล้วแม่เรามีหนี้ก้อนนี้ลูกเราไปสร้างหนี้ก้อนนี้มาน้องเราไปสร้างหนี้ก้อนนี้มารู้แล้วอย่างไรรู้แล้วยอมรับความจริงให้ได้เรียกมาคุยกันในครอบครัวแล้วก็ผ่านอุปสรรคไปด้วยกันเขาเรียกว่าหนี้มันเกิดขึ้นมาอิทธิพลมันรุนแรงในช่วงแรกแหละแต่ช่วงเดือนธันวาคมไปจะจับมือก้าวข้ามผ่านไปได้ อย่างดีเยี่ยมและการทำบุญนะคะรับราหูย้ายเนี่ยอยากให้คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยในช่วงนี้พยายามไหว้ห้องพระในบ้านเปลี่ยนน้ำพระนะคะทำความสะอาดหิ้งพระนะในช่วงเนี่ยที่ดาวราหูอยู่ใน ราศีพฤษภ14 เดือนเนี่ยพยายามไหว้นะคะ พระเนี่ยนะคะหรือเข้าห้องพระบ้างเนี่ยให้มีในเรื่องของพลังลมหมุนเวียนเนี่ยในทุกๆวันพระก็จะดีค่ะต่อมาที่ผู้ที่เกิดวันที่2ที่มีโอกาสที่จะนะคะหมดหนี้ได้ในช่วงราหูยกมานั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันศุกร์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันศุกร์ถึง 5:59 น.ของเช้าวันเสาร์เขาบอกผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยใครผิดพลาดในเรื่องของหนี้ที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตหนี้ในเรื่องของความฟุ่มเฟ้อหนี้ในเรื่องของการค้ำประกันหนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดีความ ซึ่ง มันเป็นหนี้ที่เกิดจากการหลงเชื่อ ลุ่มหลงในการช้อปปิ้ง หรือเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจากการไม่ระวังตัวเองเขาเรียกว่าหนี้ที่เราไม่ได้ก่อหรือหนี้ที่เราก่อแบบไม่มีสติ จะหมดไป นะคะดังนั้นใครที่เกิดวันศุกร์ที่รู้ตัวว่าที่ผ่านมาเรารูดกระจาย นะคะรูดจนแบบบัตรเครดิตเนี่ยนะคะเราต้องผ่อนขั้นต่ำหรือบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยไปค้ำประกันคนอื่นจนนะคะได้เรื่องได้ราวหรือบางทีเกิดจากความฟุ่มเฟือยของเราเองสิ่งเหล่านี้เป็นหนี้ที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยถูกตามหลอกหลอนด้วยความทุกข์ไม่ใช่ทุกข์เพราะใช้หนี้ทุกข์เพราะเหมือนกับเราย้ำตัวเองว่าเราผิดพลาดเราโง่เอง เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ผู้ที่เกิดวันศุกร์อาจจะได้รับรายได้ทางอื่นเพิ่มแล้วเราถ้าเรามีวินัยดีเราพยายามจ่ายออกไปนะพยายามจ่ายพยายามทำบัญชีพยายามปลดหนี้แห่งความฟุ่มเฟ้อหรือหนี้คดีความหรือหนี้ของคนอื่นเนี่ย ทุกอย่างก็จะหมดหนี้ไปนะคะในช่วงพฤศจิกายนปีหน้าถ้าอยากทำบุญผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญบริจาคสิ่งของเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะหรือการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนยากจนยากไร้ดีต่อมาค่ะผู้ที่เกิดวันสุดท้ายที่มีโอกาสหมดหนี้นะคะในช่วงที่ดาวราหูเนี่ยย้ายมานะคะนั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันเสาร์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันเสาร์ถึง 5:59 น.ของเช้าวันอาทิตย์ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยหากคุณเป็นหนี้เกี่ยวกับการลงทุน นะคะการลงทุนอย่างไรบางคนไปลงทุนใน บิตคอยแล้วเราไปยืมเงินคนอื่นมาเล่นบางคนเล่นหุ้นแล้วเจ๊งบางคนเป็น หนี้ที่เกิดจากการทำธุรกิจเปิดร้านอาหารแล้วเจ๊งดันเปิดร้านช่วงโควิดลงทุนขายออนไลน์แล้วเจ๊งหรือนะคะเป็นหนี้ที่อาจจะเสียผลประโยชน์โดยที่เรานั้นไม่รู้ตัวบางท่านขายที่ได้ควรที่จะได้เงินขนาดนี้ปรากฏเราได้ไม่ครบ หรือเป็นหนี้ที่แบบในลักษณะที่ว่าเราเนี่ยไปทำงานเป็นในหน้าค้ำประกันแต่เราไม่ได้เงินในส่วนนั้นเราก็เลยมีหนี้นะคะเพราะเราอาจจะลงทุนอะไรไปผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะผ่านพ้นอุปสรรคนี้หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 หลังจากวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ไปหนี้สินเหล่านั้นจะดีขึ้นจะมีคนคอยช่วยเหลือดังนั้นถ้าถามหาคนคอยช่วยเหลือในช่วงนี้กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราไม่มีรอ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเน้นการทำบุญสักนิดหนึ่งผู้ที่เกิดวันเสาร์การทำบุญใส่บาตรทานมังสวิรัติแล้วจะดีค่ะและนี่ก็คือนะคะผู้ที่เกิด 3 วันที่มีโอกาสหมดหนี้นะคะในช่วงที่ดาวราหูย้ายอย่างที่อาจารย์บอกมันต้องขึ้นกับดวงชะตาของเราที่เป็นพื้นฐานขึ้นอยู่กับวินัยนะคะในการที่เรานั้นนะคะมีวินัยในการใช้หนี้และอันที่3เนี่ยขึ้นอยู่กับกำลังใจเราและความเข้มแข็งของเราด้วยและเรานั้นก็จะหมดหนี้นะคะได้อย่างน่าอัศจรรย์นั่นเองและนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันติดตามนะคะรับชมทุกๆสายที่โทรเข้ามาทุกๆข้อความที่ส่งเข้ามานะคะรายการดีๆรายการพลังธูปปรับชีวิตกับอาจารย์เจนธูปพยากรณ์นั้นมาพบกับคุณผู้ชมได้ผ่านทางสถานีไทยๆ True Vision ช่อง 61 และ True Vision ช่อง 358 ก่อนจากกันค่ะคุณผู้ชมค่ะดาวทุกดวงมีข้อดีและข้อเสียดาวราหูเนี่ยเป็นพลังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้กลัวดาวราหูแต่เราคิดว่าดาวราหูจะมาพัดพาสิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราและคงอยู่สิ่งที่ดีแล้วทำให้ทุกอย่างงอกเงยเราก็จะมีความสุขจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ